เหมือนได้รับพลังบวกจากน้องเลย หน้าเหมือนแฟนเราเลย เฮ้ย เราต้องมั่นหน้ากว่าเดิม อืม <laughs> ถึงไม่ได้บอกบ่อยๆ แต่ก็อยากบอก คิดถึงเธอนะ ฟีฟ่า พี่มีน คิดถึงเหมือนกัน พี่ฟ้า ไอ้มีน คิดถึงทุกคน คิดถึงทุกคนมาก แล้วก็อยากจะแบบว่า บอก อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนมากเลยที่แบบ อาจจะไม่ได้ไปหาหรือว่าไม่ได้ไปเจอกันบ่อยๆ ก็ แต่ก็ยังรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณมากๆ ทุกคนที่ไม่เคยลืมฟีฟ่าเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอหน้ากัน เพื่อนๆ พี่ๆในวงขอบคุณมากๆ ที่ รักฟีฟ่าที่เป็นตัวฟีฟ่าจริงๆ ขอบคุณมาก พี่ฝ้ายกอดนะ ค่ะ ก็ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ ก็ ปึ๊บ ดิฉัน นางสาวปวิธิดา สุกุลวิพัฒน์ ขอจบการศึกษาจาก BNK สี่สิบแปด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ อืม กอดตัวเอง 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 กอดตัวเองค่ะทุกคน สตางค์ไม่เอาสิทุกคน กอดตัวเองขอ ขอกอด กอด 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 กอดตัวเอง กอดบลูทูธ ก็ ทุกคนก็อย่าเสียใจนะคะ เพราะว่าหนูได้คิดทบทวนมาดีแล้ว ตั้งแต่ทีแรกจนถึงวันนี้ แล้วก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สาเหตุที่หนูแก๊สไปก็คือ หนูอยากจะไปเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะทุกคน อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักชอบ อยากจะไปร้องเพลงลูกทุ่ง แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เป็นตัวเองจริงๆตั้งแต่กำเนิดมานะคะ ทุกคนอาจจะแบบว่า อยาก อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนหนูด้วยนะคะ ทุกคนอย่าทิ้งกันไปนะคะ ก็นั่นแหละ หนู หนูถึงหนูจะแกรดไปหนูก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ก็ยังจะอยู่ในสังกัดของ I am อยู่นะคะ ทุกคน แต่แค่ว่าหนูไม่ใช่ว่า บี เอ็น เค ไม่ใช่สำหรับหนู แต่หนูคิดว่าหนูได้ลองทำมันแล้ว แล้วก็ได้คิดว่าได้ประสบการณ์จากมัน มากๆ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย แต่สิ่งที่เราชอบจริงๆอ่ะ มันก็คือการร้องเพลงลูกทุ่ง ร้องเพลงลูกทุ่งอย่างเดียว ไม่พอ เราก็ได้ทั้งเต้น แต่ว่าในการออกมาทำศิลปินเดี่ยวของหนูคิดว่าการร้องเพลงลูกทุ่งได้ทำเพลงเดี่ยวๆ น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า พี่ฝ้าย ดีใจที่หนูได้ทำสิ่งที่ชอบจริงๆ พี่สนับสนุนฟีฟ่าเสมอนะ แง่หนูไม่ค่อยได้คุยกับพี่เลย เพราะว่าหนู หนูแบบว่าไม่ได้คุยกับพี่เลยอ่ะ แบบบางทีหนูก็แบบไม่กล้า ไม่กล้าเข้าไปคุยไง ไม่ได้เจอเพื่อนนานเลย ไม่ค่อยกล้าไปคุย ไม่กล้าไปอะไร เอ้ยมาร้องเพลงลูกทุ่งด้วยกันนะ พี่ฟีฟ่า ได้เจ้าสตางค์ อืม พี่พาขวัญ